ไปดูนะ บุ๋มพิษมีลูกมา
ดีเลยอยากได้ น่ารัก
พิษมีลูกมาไหนโชว์ลูกเร็ว
โอ้ย
อีลูกมาให้บุ๋มน่ารักไหม น่ารักมากไหมมันดูดจุกนมได้ด้วยไหน
ชอบมากเล
โชว์สิลูก
ยมันนิ่มมากเลย น่ารัก ดีเลย ของพี่พีอยู่ไหนไม่รู้
อะไรเหรอ
ของพี่พีก็มี
คิดซื้ออะไรให้บุ๋มนั่นน้องตัวอะไร
นี่มอนจิจิ
แล้วหนูชอบไหม
ก็มอนจิจิ
มันหมดเร็วมากเลยนะ
หรอนี่ของพี่เอ้าไม่ใช่ของ
ไหนหันหน้ามาถ่ายคู่น้องเร็ว เย้
เป็นกระเป๋านี่ไง เฮ้ย
น่ารักมาก
หรอ เฮ้ยนี่ครบตอน20 ปีเขา
ใช่
มันถึง50แล้วหนูมี50ตัวโต น่ารักมีแค่นี้อ่ะ
นี่เหมือนเขาไหม
อันนี้ของพี่
เหมือนเขาไหม
ไม่เหมือนอันนี้เป็นผู้หญิง อันนี้ ไม่เหมือน แต่อันนี้ให้พี่อ่ะ
โอเคค่ะ
ตัวแค่นี้
ได้ไม่เป็นไร
แต่ของ
ไปดูนะ บุ๋มพิษมีลูกมา
ดีเลยอยากได้ น่ารัก
พิษมีลูกมาไหนโชว์ลูกเร็ว
โอ้ย
อีลูกมาให้บุ๋มน่ารักไหม